สวัสดีครับพบกับผมต้นกล้า start to add เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็สวัสดีปีใหม่ปีพ.ศ. 2565 แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่ เดือนธันวานะครับ เนื่องจาก เป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับ ที่ผมไม่มีวินัยที่เพียงพอนะครับทำให้ผม ไม่มีองค์ประกอบอะไรมาทำคลิปนะครับ ผมทำผิดพลาดไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตพอร์ต หุ้น สร้างพอร์ตเงินล้านจากเงินหลักร้อยของเราเหมือนเดิมนะครับ ซีรีส์ของเราต้องดำเนินการต่อนะครับ ปีนี้ปี 65 นะครับ เดือนนี้เราก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นนะครับ ผมก็อยากให้เริ่มต้นไปพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับสำหรับปีนี้ ใครที่ใครเริ่มไปแล้วก็ คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับที่ผ่านมาของผมก็วันนี้ก็มาสรุปนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเริ่มต้นลงทุนมาประมาณ 6 เดือนนะครับ 6 เดือนกว่าๆในตั้งแต่เดือน มิถุนายนนะครับ มิถุนายน 2564 นะครับ ตอนนี้ก็ได้ 6 เดือนกว่าแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็มา อัปเดตให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นนะผมจะมาเล่าที่ว่าผมไม่มีวินัยก่อนนะครับ คือใน เดือนธันวาครับผมได้ทำการถอนเงินออกจากบัญชีออมหุ้นหลักล้านของเราเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะไปทำการ ซื้อ PO ของตัว โลตัสเอ้ยแมคโครนะครับ ซื้อแมคโครถอนไป 6,000 บาทนะครับ แล้วก็ ทีนี้มัน ไม่พอที่จะซื้อนะครับ ผมก็เลย เก็บไว้นั่นแหละครับ แล้วทีนี้ครับมีปัญหาที่ต้องใช้เงินครับ มันก็ได้ดึงตัวนี้ไปใช้ทำให้ผมขาดวินัยไปเลยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพราะว่าไม่มีเงินที่จะมา DCA หรือว่าเอามาฝากเข้าแทนนะครับ ไม่เป็นไรครับ เริ่มใหม่นะครับ ความผิดพลาดของเราสามารถมีกันได้ทุกคนนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดต พอร์ตของเราก่อนนะครับ พอร์ตของเราตอนนี้นะครับ ผมได้ทำการนำ OR นะครับ ที่มีอยู่ 1,400 หุ้น แต่ว่าผมเข้ามาในบัญชีนี้ได้แค่ 400 หุ้นนะครับ ผมก็ได้ โอนเข้ามาใน พอร์ต ออมหุ้นหลักร้อย สร้างพอร์ตเงินล้านของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ OR นะครับที่เป็นคนค้ำพอร์ตที่ OR ของผมนะครับ บวกอยู่ที่ 47% นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมี หุ้นหลักๆอยู่ที่คือ DIF แล้วก็ TTW นะครับที่เราจะทำการ DCA ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มี SKE แล้วก็ QH นะครับที่จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับหุ้นติดล้อนะครับ ที่เรามีแล้วก็ ซื้อไว้ ถือเก็งกำไรไปก่อนนะครับเพราะว่าราคามันก็สูงพอสมควรนะครับ โอเคหุ้นของเรานะครับตอนนี้ของเรา เงินที่เราฝากเข้าไปจากเดือน มิถุนายน จนถึงปัจจุบันนะครับรวมทั้ง OR ด้วยนะครับ เป็นจำนวนเงิน 30,500 บาทนะครับในพอร์ตของเราทั้งหมดนะครับ พอร์ตรวมของเราบวกอยู่ที่ 11.89 นะครับ พอร์ตรวมทั้งกำไรไปด้วยก็จะเป็น 33,360 บาท นะครับในตอนนี้นะครับ ก็บวกอยู่ที่ 11 หรือ 10 ถึง 12% นะครับ 12% ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับปีนี้ก็ ถือว่าดีนะครับ โอเคครับ แล้ว ปี 2565 นี้นะครับ เราก็มาตั้งเป้าหมายกันนะครับว่า เราจะ เอาเป้าหมาย ถึงสิ้นปีนี้เราจะทำยังไงดีถึงเอาถึงไหนดีนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับผมจะ สร้างเป้าหมายไว้ที่ พอร์ตรวมทั้งหมดนะครับให้มันเป็น 150,000 บาทนะครับ คือผมจะ DCA เพิ่มนะครับจากปกติวันละ100 บาทผมก็จะเอาเป็นวันละ200 ถึง 300 บาทนะครับ เพื่อให้ปีนี้เราก็จะมีเพิ่ม ไป แสนกว่าๆนะครับที่จะฝากเข้าไป เป้าหมายก็คือ 120,000 เพื่อจะให้มันเป็น ตามเป้าของเรานะครับแต่อันนี้เราก็บวกแต่ต้นทุนนะครับกำไรมันก็ เป็นกำไรไว้ในหุ้นนะครับไว้ในพอร์ตนะครับผม โอเคนะครับ เป็นไงครับผม สำหรับปีที่ผ่านมาของทุกๆคนนะครับสำหรับผมก็หนักหน่วง มากเลยนะครับเพราะว่า ทั้งขายของไม่ได้นะฮะทำงานก็หาเงินยากๆ แต่เราเก็บได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าผม เก็บได้ ทั้งทองนะครับมีเก็บทองออมทองแล้วก็ ออมสลาก นะครับแล้วก็มีออมกองทุนอีกนะครับ ก็ได้พอสมควรนะครับ สำหรับอาชีพของผมก็เป็น คน ส่งอาหารนะครับพนักงานส่งอาหาร Delivery นะครับ นี่ เสียนี่เลย ก็หาเงินได้พอได้เก็บได้กินนะครับ ไม่มากครับ ปีนี้นะครับขอให้ ทุกคนนะครับที่ยังไม่เริ่มเก็บนะครับขอให้เริ่มเก็บไปพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับสำหรับปี65นี้เราก็ตั้งเป้าไว้ก่อนเลยนะครับว่าเราจะอยากได้เท่าไหร่หรือว่า อยากให้มันเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ ตั้งไว้ก่อนนะครับ ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่จะสำเร็จก็ มีแต่คนที่มีเป้าหมายเท่านั้นนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีเป้าหมายก็เก็บไปได้สักหน่อยก็เอาออกเงินมาใช้ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ แต่ของเรานะครับ ออมอย่างมีเป้าหมายนะครับ ปีนี้ผมก็ได้ทำโปรเจกต์กับเพื่อนๆนะครับ ร่วมกันทำกับเพื่อนๆ เพื่ออยากให้เพื่อนๆมีเงินออมเงินเก็บนะครับ ผมก็ได้ ให้เพื่อนๆเปิดบัญชีเพื่อจะมาออมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ จะมีประมาณนี้นะครับ พอร์ตของเราก็ได้โตมา 12% นะครับ 6 ปีเฮ้ยไม่ใช่ 6 เดือนนะครับ 6 เดือน จากเริ่มต้นที่ 100 บาท ตอนนี้เป็น 33,000 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ ใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะ DCA จนถึง 1 ล้านบาทให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับ สำหรับ สิ่งที่มันผ่านไปปีเมื่อกี้แล้วก็ให้มันผ่านไปนะครับสำหรับปีนี้เราก็มาเริ่มกันใหม่นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเริ่มบวกไปกับผมนะครับ แล้วพบกับผมใหม่ใน ซีรีส์นี้นะครับ แล้วผมก็จะมา มีข่าวสารอะไรผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังได้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามผมไปจนกว่าผมจะออมเงินครบ 1 ล้านบาท ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ